ก็สวัสดีครับผมก็ วันนี้ก็จะมาดู น้ำยาแอร์นะที่ได้ทำการซ่อมเปลี่ยนแผงคอยล์เย็นไปเมื่อ ได้เดือนครึ่งแล้วตอนนี้ก็จะมาดู ระบบน้ำยาดูว่ามัน ขาดมันหายไปไหมครับผมก็ ที่ตั้งไว้ที่เกจวัดนะก็เป็นน้ำยา 134A นะก็ สถานะตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ ก็ จะดู แรงดันก่อน ยังไม่ได้สตาร์ท ครับผม ก็ตัวนี้นะเป็น วาล์ว คือเราหมุนย้อนถอยหลังไปก่อนเพื่อที่จะให้ เข็มด้านในตัวนี้นะ มัน ดึงขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะไปกดกับวาล์วชุดวาล์ว ตัวนี้นะ มันจะมีเข็มสำหรับแทง ทิ่มปล่อยน้ำยาครับผมเรามาดู นะ ก็ขั้นตอนก็คือดึงหัว copper ตัวนี้นะดึงขึ้นไป เดี๋ยวก่อนนะ ผิดหัวอันนี้เป็นฝั่ง ด้าน high นะฝั่งด้าน high เมื่อกี้นี้หยิบผิดหยิบเอาหัวด้าน low มา ตัวนี้เป็นหัวด้าน high ฝั่งนี้ค่ะด้าน high ผมก็หัว copper ก็ แหย่ลงไปนะ ปล่อยตอนนี้ล็อกละ ล็อกเรียบร้อย แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ แรงดัน ตอนนี้ยังเป็น ศูนย์อยู่นะ แรงดันฝั่ง ด้าน high แรงดันฝั่งด้าน low ตัวนี้ตอนนี้เราจะ เปิดฝั่งด้าน high ก่อนครับผมก็ หมุนเกลียวเข้าไปให้ที่ให้ไปกดหัวสอน ชุดวาล์วมันข้างล่างนะ นั่นเข้าไป ตอนนี้ แรงดัน ด้าน high นะอยู่เท่านี้103 PSI ตอนนี้เราก็ไป ฝั่งด้าน low นะฝั่งด้าน low จะอยู่ใต้ซุ้มล้อหน่อย จะ ลำบากนิดนึงครับผม ถอดหมดดึงหมดขึ้นมาครับผม สองหัว นี่ครับผม เกจด้าน low จะอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้ซุ้มล้อ ก็ทำเหมือนกันนะขั้นตอนก็ ดึงสลักหัว copper ออก ตอนนี้เราสวม หัว เกจฝั่งด้าน low เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมก็คือขันลงไปให้มันเข็มไปตีเข็มชุดวาล์วมันนะ วาล์วฝั่งด้าน low ครับผม ไปดูนะ ตอนนี้น้ำยาสองฝั่งก็คือ เท่ากันนะ103ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งด้าน low ฝั่งด้าน high ตอนนี้สถานะคือรถยังดับเครื่องอยู่ยังไม่ได้สตาร์ท ครับผมก็เดี๋ยว ไปดู แรงดัน ด้าน low กับด้าน high นะว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าก็คือฝั่งด้าน low ก็จะเป็นแอร์รถยนต์ก็จะ 30-50 psi ประมาณนี้ผมฝั่งด้าน high ก็ ประมาณเท่าไหร่180 ถึง 200ประมาณนี้ครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์นี้นะ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถดูกันนะผม รถผมตัวนี้นะเป็นรุ่นไททันนะ ไททัน ปี ซื้อมา ปี15ครับผม ก็ ตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้วจะไม่ได้เติมเลยน้ำมันขึ้นจังเลย ครับผมก็สตาร์ทรถเลยนะ ครับผม เสร็จก็เราก็มา เปิดแอร์ให้สุดเลย ครับผมตอนนี้ฝั่งด้าน low ก็ จะอยู่เนี่ยประมาณนี้ ตอนนี้กำลังคอมกำลังอัดน้ำยาอยู่ เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวมาดูแรงดันใหม่ ตอนนี้ก็แรงดันลงไปก็ด้าน low ก็41 psi ด้าน high ก็158นะเดี๋ยวรอสัก 10-15 นาที เดี๋ยวรอให้แอร์ทำงานสมบูรณ์แบบก่อน โอเคนะตอนนี้ แรงดัน